ไปจ้ะ ทำงานวันอังคารนะคะวันนี้ ฝนพัดตกมื้อเช้า ไปกัน มีรถไหม ซ้ายขวา ไม่มี ไป โอ้ คือฝนสิตกเด้อบัดนี้ อย่าฟ้าวตกห้ามยิงได้ ดามจะเปียกนะ อย่าเพิ่งตกห้ามดามนะ อย่าฟ้าวมาเด้อรถเอ้ย โอ้ย แม่นหยังคือเร็วแท้ วัยรุ่นเด้นี่ จนว่าโค้งจนสิเซยมาหาคน แนวนี้นะ แนวนี้แหละ อันวัยรุ่นจังอัน แบบไปสอบนะ สอบเขียนผ่านอยู่ แต่ว่าสอบขับเนี่ยมันสิบ่ผ่านนะ เพราะสนามจริงนะ เพราะว่าวัยรุ่นมันยังบ่รู้ผิดรู้ธรรมน่ะนะ ยัง มันเหมือนว่าคึกคะนอง มันยังบ่ไตร่ตรองน่ะนะ มันว่าแล้วมันยังบ่มีประสบการณ์เนาะ พูดถึงเนาะ เขาเลยบ่ให้ผ่าน มันคือเด็กน้อยนี่เนาะ เริ่มแรก บ่เกินห้าเทื่อผู้ใด <coughs> บ่เกินห้าเทื่อ บางคนหกเทื่อก็มี กว่าสิผ่านได้ คืออันเทวดาข้อยอยู่ในเฮือนนั่นล่ะ เทื่อที่สี่จั่งได้ผ่าน นั่นล่ะ เพราะว่ามันยังบ่ รู้จักไอ้ รับผิดชอบนะนะบ่จะรู้จักยันคิดยันทำนะนะคือขับรถไปมันก็บ่นั้นนิดน้อยนะแต่ถ้าผู้เล่นี่ไปสอบ ส่วนมากคนไทยเนาะ คนไทยนี่ไปสอบเนาะ คนที่เคยมีประสบการณ์แล้วครับมาจากไทย มันก็สิอันนั้นแต่ว่าไปสอบเขียน มันก็บ่อันนั้นปานใด โอ้ยลมแฮงแต่ถ้าพูดถึงว่าไอ้ สอบ คือเฮานี่เนาะคือคนอายุหลายแล้วมาเมืองอังกฤษภาษาก็ยังบ่เก่งเนาะ แต่ถ้าว่ามีประสบการณ์ครับมาจากไทยแล้วมันก็นั้นอยู่ เดี๋ยวเขาจอดให้มาเจ้าให้เจ้าแซงไป แป๊บนึง เดี๋ยวคนจะจอดให้นะพี่มาจักเกอร์นะ ไป เจ้าจักแซงไป ไป นั่นแหละ มันก็เลยอันหึงเล็กน้อยน่ะ แต่เขาผู้เว้ยเลือกเขาไปชอบ เขียนเขาก็พลาดแล้ว แต่ส่วนมากคน ต่างชาติมาอยู่นี่ ไปสอบ เขียนมันก็เยอะหึงอยู่พ่อบ่แม่นภาษาเนี่ยนะ แต่ว่าไปสอบกับบางคนก็หลายเถื่ออยู่ บางเทื่อจะเลยเอาไปก็รถเมื่อมาก็ตกเจออยู่แล้ว โอ้ย ลมแรง บ่แม่น รอบเมือข้อยสิเปียกแล้วนะ แต่เปียกก็บ่เป็นหยังดอก ถ้าตอนเมือเนาะ ถึงแล้วจ้ะ คือจะคือเป็นหวัด เจ็บคอ ถึงแล้ว ไป ขึ้นไปนั่งที่แคนทีน หรือแคนทีน โรงอาหารน่ะนะ ไป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า สวัสดีค่ะ สาวสกลคนใจดีพี่น้องนะคะ